เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบ Zoom เพื่อให้คณะสาธุชนได้สั่งสมบุญร่วมกัน โดยภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี คณะเจ้าภาพก็ได้จุดธูปเทียนหน้าพระประธาน จากนั้นคณะสงฆ์นำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาธรรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ คณะสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียคถา และให้พรเป็นภาษาบาลี และการที่ทุกท่านมาทำบุญกันในวันนี้ ถือเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ซึ่งเมื่อผู้มีพระคุณล่วงลับไปแล้ว ผู้เป็นลูกหลานควรจะหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ อีกทั้งยังจะส่งบุญให้ผู้ที่ทำบุญจะมีจิตใจที่ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา อันจะทำให้เมื่อถึงเวลาละโลกก็จะมีสุคติเป็นที่ไปด้วยค่ะ